ตำนานรถไฟฟ้าที่รอกันเป็นปีๆ ต้องคันนี้เลยนะคะ วันนี้มือ 2 ออกมาเรียบร้อยแล้วสำหรับเจ้าตัว MG EP ปี 2021 ค่ะ คันนี้เป็น EP ธรรมดาไม่พัด พัดกับไม่พัดต่างกันอะไรบ้าง 1 rack หลังคา 2 ตัว PM กรอง 2.5 ภายในรถและ 3 แผ่นปิดบริเวณหน้าเครื่อง นอกนั้นไม่ได้มีอะไรแตกต่างกันฐานล้อเท่ากันโครงสร้างเท่ากันเป๊ะ คันนี้นะคะเป็นรถปี 2021 ค่ะทุกคนค่ะ กับเลขไปประมาณ 70,000 กิโลนะ ราคาหน้าป้าย 577 ใครมาจากคลิปนี้จากไฟแนนซ์วันนี้เอาราคาหน้าป้ายไปเลยนะคะ 537,000 ให้ส่วนลด 40,000สำหรับคันนี้ ข้างในให้ทุกคนดูก่อนเลย คันนี้เนี่ยชาร์จ 1 ครั้งวิ่งได้ 380 กิโลเมตร warranty ศูนย์ยังเหลือ warranty แบตเตอรี่ยังเหลือค่ะ ตัวนี้นะคะก็มีสายชาร์จฉุกเฉินให้เรียบร้อยแล้ว home charger ไม่ได้มีมาให้นะทุกคนนะ ใช้สายชาร์จฉุกเฉินนะคะกลับไปถึงบ้านปุ๊บเสียบชาร์จปั๊บตื่นมาปุ๊บเอาปลั๊กออกปั๊บนะคะแล้วก็ไปทำงานปุ๊บปั๊บได้เลยนะทุกคนไม่ได้มีความจำเป็นที่ต้องใช้ home charger ขนาดนั้น อันนี้พูดจากประสบการณ์จริงนะ โดยที่ในเต็นท์มีรถไฟฟ้ามากกว่า 20 คันในการขายอยู่ แล้วก็จากประสบการณ์ที่เคยใช้ไปหาลูกค้าขับไปหาลูกค้าในระยะทางไกลนะคะไม่ได้มีความลำบากอะไรแต่อย่างใด ข้างหลังกว้างขวางสมกับเป็นเจ้า EP จริงๆ ทุกคนรู้ไหมว่า EP เนี่ยเป็นรถไฟฟ้ารุ่นเดียวเลยนะในบ้านเราที่ช่วงแรกเนี่ยแม่งรอกันเป็นปีๆรอกันเป็นปีๆจริงๆสำหรับ MG EP ตัวนี้เป็นรุ่นแรกที่ให้ทั้งความอเนกประสงค์เป็นรุ่นแรกที่ให้ทั้งในเรื่องของความเป็นรถไฟฟ้าจริงๆคือมันเป็นรถไฟฟ้าจริงๆอ่ะมันไม่เน้น option อะไรเลยอ่ะเน้นแค่ใช้แล้วประหยัดจริงๆนะคะ แล้วก็ป้ายแดงเนี่ยราคาถูกแต่ว่าได้ body และพื้นที่ใช้สอยที่ค่อนข้างจะเยอะสำหรับเจ้าคันนี้ ทุกคนยังได้โปรโมชั่นออกรถ0 บาทนะคะ แล้วก็ผ่อนอยู่ที่ประมาณ 9,000 กว่าบาทต่อสัญญา ใครอยากได้รถไฟฟ้าผ่อนไม่ถึงหมื่นนะทุกคนนะ เอาคันนี้ไปเลยค่ะ